ทุกคนครับเมื่อ 19 มีนาคมที่ผ่านมากลางวันแสกๆชายวัย 50 คนหนึ่งเดินเลียบแม่น้ำโดจิมะที่ย่านฟุกุชิมะในโอซาก้าครับโอซาก้าเป็นเมืองใหญ่เป็นเมืองใหญ่เหมือนกรุงเทพของเราเลยนะชายคนนี้เขาดันไปเห็นถุงพลาสติกสีเขียวครับถูกทิ้งอยู่ในพุ่มไม้ครับนึกว่าเป็นขยะธรรมดาแต่พอเข้าไปดูใกล้ๆปั๊บกลับเจอชิ้นเนื้อกระดูกและก็อวัยวะมนุษย์ครับพอตำรวจมาปั๊บตำรวจคลี่ถุงดูมีชิ้นประมาณ10ชิ้นแล้วก็เศษกระดูกประมาณ20ชิ้นครับและทั้งหมดนี้มาจากชายไม่ทราบชื่อครับแต่ไม่พบ ส่วนนี้พบแค่ส่วนนี้แขนขาแขนซ้ายแขนขวาขาซ้ายขาขวาไม่พบครับพบแค่ท่อนของลำตัวเว้ยซึ่งทางเดินเนี้ยคนพลุกพล่านมากในช่วงกลางวันครับแต่พอตกกลางคืนเนี่ยคือมันกลับมืดแล้วก็เปลี่ยวครับแล้วก็อับสายตามากจนอาจจะกลายเป็นจุดทิ้งถุงใบนี้ครับแขนขาและก็ศีรษะเนี่ยซึ่งตอนนี้คือยังไม่เจอส่วนอื่นของร่างกายนะแต่ว่าบางพยานเนี่ยบอกว่าเห็นชายแต่งตัวคล้ายกับตำรวจครับมาถามก่อนว่าช่วงนี้มีใครเจอถุงอะไรแปลกๆไหมก่อนที่ชายคนนี้จะไปเจอจริงๆเว้ยก็เลยเป็นการคิดว่าฆาตกรเนี่ยมา recheck ว่ามีคนมาเจอหรือยังครับซึ่งคดีนี้ล่าสุดคือยังไม่มีคำตอบนะครับเราอาจจะต้องติดตามอัปเดตนี้ต่อไปครับแต่ที่แน่คือถ้าเกิดว่าเป็นเรากำลังเดินไปทำงานเนี้ยเอ๊ะถุงอะไรนะพอไปดูปุ๊บ วันนั้นก็คงจะเป็นอีกหนึ่งวันที่ bad day ที่เราก็ไม่ทันตั้งตัว